แนวคิดสำคัญนะครับในเรื่องของการต้อนรับนะครับ การต้อนรับไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราคิดขึ้นมาเองนะครับ พระคัมภีร์สั่งเลยนะครับ ว่าเราจำเป็นจะต้องต้อนรับ คนเป็นอย่างดีนะครับ โดยเฉพาะคนแปลกหน้านะครับ มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดมากๆเลยนะครับ ใน ภาพยนตร์อเมริกันเรื่องหนึ่งนะครับ ในช่วงเวลาสัก10 ปีแล้วนะครับ เรื่อง Lone Survivor นะครับลองไปดูได้ มีทหารอเมริกันที่อยู่ในหน่วยซิลนี่นะครับทำภารกิจในประเทศอัฟกานิสถานนะครับ แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือ จากคนชนเผ่าที่อยู่บริเวณเขาเรียกว่าชายแดนของประเทศอัฟกานิสถานนะครับ ชื่อเผ่าปาทานนะครับ ชนเผ่าเนี้ยนะครับ ก็ช่วยเหลือผู้ชายคนนี้นะครับ จากกลุ่มที่จะมาทำร้ายทหารอเมริกันคนนี้นะครับ จริงๆเนี่ยน่าสนใจมากๆ เพราะว่าเผ่าปาทานเนี่ยได้รับวัฒนธรรมการต้อนรับตามแบบพระคัมภีร์นะครับ ซึ่งในความเชื่อทางประวัติศาสตร์เนี่ยเขาเชื่อว่าเผ่าเนี้ยอาจจะเป็นเผ่าที่ สูญหายไปจากอาณาจักรภาคเหนือของอิสราเอลที่กลายไปเป็นเชลยแล้วก็ไม่ได้กลับมาเนี่ยนะครับ เขาเชื่อว่าเผ่าปาทานเนี่ยเป็นเผ่าดึงที่กระจายไปจากชนชาติอิสราเอลนะครับ คล้ายๆกับหนังเรื่อง Red Sea Hotel นะครับที่ชาวเอธิโอเปียบางส่วนเนี่ยก็เป็นพงพันธุ์ที่เป็นอิสราเอล แล้วก็มีการพาคนเอธิโอเปียบางคนที่หน้าตาเป็นคนเอธิโอเปีย แต่กลับไปอยู่ในดินแดนของชาวยิวนะครับก็เชื่อว่าเป็นพงพันธุ์ของโซโลมอนนั่นเองนะครับ ชาวปาทานเนี่ยก็เชื่อว่าบรรพบุรุษของเราเขาเนี่ยเป็นยาโคบอะไรอย่างนี้นะครับอับราฮัมนะครับ ชาวเผ่าปาทานเนี่ยส่วนใหญ่อาศัยอยู่บริเวณภูมิภาคของอัฟกานิสถานทางตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ของประเทศปากีนะครับ มีชื่อเสียงวัฒนธรรมอันยาวนานในการต้อนรับขับสู้นะครับ ซึ่งเป็นค่านิยม ของสังคมเขาเลยนะครับถูกเรียกว่า พุชตันวาลีนะครับ หรือว่าแปลว่าจรรยาบรรณของปาทานนะครับ ครอบคลุมหลักการต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะเรื่องสำคัญที่สุดในเรื่องของ พุชทันวาลีก็คือสิ่งที่เรียกว่าเมลมาสเทียนะครับที่แปลว่าการต้อนรับนะครับวัฒนธรรมของปาทานเนี่ยจะมีการต้อนรับแขกถือเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์นะครับ ประการแรกก็คือจะมีการให้เกียรติแขกนะครับ แล้วก็แขกจะได้รับความเคารพให้เกียรติอย่างสูงในวัฒนธรรม ปาทานหรือปัชตุนนี่นะครับ เป็นความภูมิใจของปัชตุนที่ได้ปฏิบัติต่อแขกด้วยความมีน้ำใจและเอาใจใส่อย่างสูงสุดนะครับ นี่คือสิ่งที่วัฒนธรรมเขามีนะครับ มีการจัดหาที่พักและอาหารให้นะครับ ชาวปาทานเนี่ยเชื่อในการจัดเตรียมที่พักและอาหารให้กับแขก ไม่ใช่เพียงแค่ต้อนรับสวัสดีเฉยๆนะครับ ต้องมีการเตรียมที่พักกับอาหารให้แขก แม้แต่ในครัวเรือนที่มีขนาดเล็ก เจ้าของที่พักก็จะพยายามอย่างเต็มที่นะครับ ที่จะให้แน่ใจว่าแขกเนี่ยจะได้รับความสะดวกสบายรับอาหารที่ดีที่สุดนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือว่าในวัฒนธรรมของการต้อนรับเนี่ยการคุ้มครองผู้เข้าพักนะครับ นี่เป็นเรื่องหลักเพราะว่าทหารที่เจ็บจากอเมริกันเนี่ยจะถูกไล่ล่าแล้วชาวปาทานเนี่ยออกมาต่อสู้เพื่อจะปกป้องแขกของเขานะครับกำหนดให้เจ้าของที่พักต้องรับผิดชอบต่อความปลอดภัยและคุ้มครองแขกของตน รวมถึงปกป้องจากภยันตรายหรือภัยคุกคามต่างๆ เหตุนี้ทำให้ เกิดหนังเรื่อง Lone Survivor นะครับเพราะเขาสู้รบยอมตายเพื่อแขกเลยนะครับต่อมาเนี่ยมีวัฒนธรรมของการไม่ถามคำถามนะครับเป็นธรรมเนียมที่จะไม่ถามคำถามกับแขกมากเกินไป เกี่ยวกับภูมิหลังหรือจุดประสงค์ในการมาเยี่ยมชมนะครับต้อนรับแบบปัชตุนนะครับเกี่ยวข้องกับการรับแขกโดยไม่ซักถามเรื่องของเขานะครับน่าสนใจนะครับ ต่อมานะครับจะมีการให้ของขวัญและตำแหน่งอันมีเกียรติให้กับแขกนะครับแขกมักจะรับของขวัญเพื่อแสดงไมตรีจิตในบางกรณีเนี่ยอาจจะมอบตำแหน่ง กิตติมศักดิ์ให้กับแขกเลยนะครับเพื่อแสดงการขอบคุณและการเคารพนะครับ ประเพณีต้อนรับแบบนี้ฝังแน่นอยู่ในวัฒนธรรมของชาวปาทานนะครับและสะท้อนค่านิยมและความผูกพันของชุมชนนะครับภายในชุมชนมากกว่าความสุภาพนะครับถือเป็นพันธะเลยไม่ใช่เป็นแค่ความสุภาพหรือเป็นแค่มารยาท เป็นพันธะในการที่ผูกพันทางศีลธรรมเพื่อต้อนรับขับสู้เป็นการสิ่งที่ยากอย่างรากลึกมากๆในวัฒนธรรมของชนเผ่านี้นะครับ ผมเชื่อว่าวัฒนธรรมแบบนี้มาจากพระคัมภีร์เพราะว่าจริงๆเนี่ยเป็นลักษณะของอับราฮัมเลยในการต้อนรับแขกแปลกหน้าซึ่งเป็นทูตสวรรค์นะครับ นี่เป็นเหตุผลนะครับผมเนี่ยเคยไปพักที่ปากีสถานแล้วก็ไปเมืองที่อยู่ใกล้ ชายแดนอัฟกันนะครับแล้วก็มันก็ขึ้นที่น่าสนใจมาบอกว่าที่พักของบินลาเดนนะครับบินลาเดนเนี่ยเลือก ไปพักกับชาวปัชตุนเลยนะครับหรือปาทานเนี่ยเพื่อยังไงรู้ไหมครับเพราะรู้ว่าเขามีวัฒนธรรมในการปกป้องแขก เขาจะไม่ถูกขายความลับเพราะมันเป็นสิ่งที่ฝังรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมแล้วก็ความเชื่อพื้นฐานที่อยู่ในใจของคนผมอยากให้คริสเตียนในปัจจุบันนี้นะครับมีวัฒนธรรมของการต้อนรับแขก เป็นเหมือนชาวปัชตุนหรือปาทานนี่นะครับฝังรากลึกไปในใจว่าเราจะเป็นจะต้องต้อนรับแขกไม่ใช่เป็นแค่มารยาทไม่ใช่เป็นแค่การหนุนน้ำใจแต่เป็นเหมือนวัฒนธรรมทางคุณธรรมของคริสเตียนที่เราจะต้องมีนะครับซึ่งสิ่งนี้นะครับก็ฝังรากลึกในวัฒนธรรมของอิสราเอลนะครับและที่สำคัญก็คือว่าอยู่ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ด้วยอาจารย์บางคนบอกว่าอาจารย์นี่เราไม่ใช่อิสราเอลนะแต่พี่น้องพระคัมภีร์สั่งนะครับฮีบรูบทที่13ข้อที่2นะมีบอกว่าอย่าละเลยที่จะต้อนรับแขกแปลกหน้านะครับ เพราะโดยการกระทำเช่นนั้นนะบางคนจะได้ต้อนรับทูตสวรรค์โดยไม่รู้ตัวนะครับ พระคัมภีร์บอกคำว่าอย่าละเลยมาจากคำว่าอีพีลานทานโนไมนะครับแปลว่าการลืมการละเลยการไม่เอาใจใส่ พี่น้องถ้าเราเอาใจใส่นะครับทุกอย่างจะถูกดูแลเป็นอย่างดีเช่นเราเอาใจใส่ในการที่จะ ตื่นนอนให้ทันเพื่อจะไปทำงานนะครับหรือว่าเราไม่ละเลยในเรื่องของการที่เราจะดูแล คนที่เรารักหรือว่าสมมติเราจีบใครอยู่เราก็ไม่ละเลยที่จะส่งข้อความไปตลอดเวลาเรามีความใส่ใจกับมันนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าละเลยคือการลืมการไม่เอาใจใส่นะครับคำนี้ถูกใช้ในหลายตอนเลยไม่ว่าจะเป็นมัทธิว16ข้อที่5นะครับฝ่ายสาวกพระองค์เมื่อข้ามฟากนั้นก็ลืมเอาขนมปังไปคือลืมเพราะว่าไม่ได้ใส่ใจนะครับหลงลืมไม่สำคัญฟิลิปปีบทที่3ข้อ13นะครับพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไปแล้วแต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียและโน้มตัวออกไปหาอยู่สิ่งที่อยู่ข้างหน้าแต่ก็มีใจคำว่าลืมสิ่งที่ผ่านมาแล้วเสียพี่น้องเวลาเราลืมอะไรนี้นะครับมันเป็นเรื่องไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับเช่น ลืมไปเลยว่าต้องบินวันนี้นะครับก็คืออาจจะไม่สำคัญมากก็เลยลืมไปนะครับยากอบบทที่1ข้อ24บอกว่าด้วยว่าคนดูแลตัวเอง คนนั้นดูแลตัวเองแล้วไปเสียแล้วท่านนั้นก็ลืมว่าตัวเองเป็นอย่างไรนะครับคือลืมนะครับคำนี้ใช้คำว่าลืมหรือว่า หลงลืมนะครับเช่น พอคนมาในคริสตจักรเราก็ลืมไปแล้วก็นั่งคุยแต่กับเพื่อนเราเราก็ลืมที่จะเข้าไปทักทายเขาไปพูดคุยกับเขานะครับพระคัมภีร์บอกว่าลืมอะไรนะครับใช้คำว่าฟิโลนเซียนะครับ ฟิโลนเซียเนี่ยที่แปลว่า entertain หรือว่าลืมที่จะต้อนรับนี่นะครับคำว่าฟิโลนเซียถูกใช้ในโรมบทที่12ข้อที่13แปลว่าช่วยเหลือวิสุทธิชนเมื่อเขาขัดสนมีน้ำใจอัธยาศัยไมตรีนะครับใช้อีกในตีตัสบทที่1ข้อที่8เป็นคนมีอัธยาศัยรับแขกดีนะครับ ภาพของการไม่หลงลืมอะไรไม่ใช่เพียงแค่เข้าไปสวัสดีไม่เพียงแค่เข้าไปทักทายแนะนำชื่อนะครับพระคัมภีร์ตรงนี้พูดไปถึงเรื่องของการ ดูแลต้อนรับช่วยเหลือในทางกายภาพด้วยนะครับฟังดีนะครับไม่ใช่เป็นการแสดงความรักออกมาไม่ใช่เป็นเพียงแค่ การกระทำทักทายเฉยๆแต่เป็นการช่วยเหลือทางด้านอาหารในเรื่องของการต้อนรับในเรื่องเครื่องดื่มในเรื่องของทางด้านร่างกายด้วยให้ที่พัก ให้ความปลอดภัยไม่ต่างกับวัฒนธรรมของชาวปาทานนะครับ พระคัมภีร์ตอนนี้ได้ขยายความคำว่าต้อนรับให้เราเข้าใจชัดเจนว่าคริสตจักรควรจะมีการขยาย พื้นที่ของการต้อนรับไปมากกว่าแค่โปรแกรมลุกขึ้นมาแล้วทักทายเท่านั้นนะครับควรจะไปถึงเรื่องของการอาจจะมี เครื่องดื่ม Welcome Drink อาจจะต้องมีอะไรที่พิเศษระดับหนึ่งเพื่อที่จะต้อนรับคนนะครับคริสตจักรเราที่กรุงเทพก็ มีการให้ของฝากนะครับมีการ เลี้ยงข้าวนะครับมีการดูแลเป็นอย่างดีนะครับในด้านต่างๆเหล่านี้นะครับหมายว่าพระคัมภีร์เนี่ยพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับพระคัมภีร์ขยายความหมายของการต้อนรับไกลออกไปในเรื่องของทางกายภาพด้วยเป็นความต้องการฝ่ายร่างกายแน่นอนนะครับเวลาคนมาเนี่ยเขาก็ต้องการเครื่องดื่มเขาก็ต้องการอะไรครับเขาก็ต้องการ น้ำ อาหารนะครับหรือว่าบางทีถ้าเป็นแขกจากแดนไกลก็อาจจะต้องการที่พักเพราะฉะนั้นเราควรจะมีการต้อนรับนะครับ ผมเองเนี่ย ผมอยากบอกว่าการต้อนรับที่ดีนี่นะครับมันควรจะต้องมีการจ่ายราคาด้วยนะครับเป็นการให้เกียรตินะครับไม่ใช่เป็นแค่คำพูดอย่างเดียวผมไปทานร้านอาหารเชนหนึ่งนะครับที่เป็น หม่าล่านี่นะครับเป็นเชนระดับโลกเลยนะครับมีสาขาทั่วโลกเลยนะครับจัดโปรโมชั่นไม่แพงผมก็เลยไปทานอาหารนะครับพาภรรยาไปรับประทานอาหาร คุณภาพอาหารก็ดีมากเลยนะครับแต่ที่ดีกว่ามากๆก็คือผมไปมา2ครั้งเนี่ยครั้งแรกผมประทับใจการบริการมากๆนะครับส่วนครั้งที่2เนี่ยผมไปอีกนะครับแล้วผมก็สั่งของบางอย่างซึ่งในโปรโมชั่นเนี่ยมันสั่งได้หมดแล้วไม่มีสิทธิ์แล้วนะครับเขาก็บอกเขาแถมให้ผมนะครับเพราะว่าผมประทับใจมากเลยนะครับผมเลยอยากบอกต่อนะครับร้านนี้ก็คือไฮตี้โลนะครับพี่น้องไปทานได้มีโปรโมชั่นหลายแบบเลยนะครับ มัน ความประทับใจจากการต้อนรับเนี่ยมันเหมือนตรายางบางอย่างที่มันประทับเข้าไปในใจคนเป็นเหมือน ตราร้อนๆนะฮะประทับใจไปแล้วมันไม่หายมันไม่เลือนจากไป เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องการ ใส่ใจเนี่ยต้อนรับคนแปลกหน้าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับดูแลคนที่มาเยี่ยมท่านนะครับอย่าหมดแต่มานั่งคุยกับเพื่อนตัวเองในกลุ่มแคร์คุยกับคนสนิทมาเพื่อนนมัสการแล้วกลับบ้านนี่นะครับท่านกำลังทำผิดเพราะว่าพระคัมภีร์สั่งให้ท่านต้อนรับคนใหม่ๆที่มาในคริสตจักรนี่เป็นคำสั่งของพระคัมภีร์ไม่ได้ใส่เกียร์ว่างไม่ได้มีแค่โปรแกรมธรรมดานะครับแต่มีการต้อนรับอย่างสมเกียรติจริงๆ นะครับนอกจากนี้นะครับพระคัมภีร์ยังได้อธิบายกว้างไปถึงการจัดสรรด้านต่างๆมาอีกนะครับผมจะย้ำว่าเรื่องนี้ผมไม่ได้คิดเองนะครับผมสอนตามหลักพระคัมภีร์และท่านควรจะทำนะครับแต่พระธรรมมัทธิวบทที่25ข้อ35นะครับเพราะว่าเราหิวท่านทั้งหลายได้จัดหาให้เรากินเรากระหายน้ำท่านให้เราดื่มเราเป็นแขกแปลกหน้าท่านก็ได้ต้อนรับเราเอาไว้พี่น้องพระคัมภีร์ได้ขยายความว่าคนเหล่านี้ไปทำคนที่เป็นพระเยซูแยกเป็นแกะเนี่ยไปทำดีกับคนที่มาเยี่ยมแล้วก็หิวก็ให้น้ำกระหายก็ให้น้ำนะหิวก็ให้ข้าวกินนะ เป็นแขกแปลกหน้าก็ต้อนรับเอาไว้ด้วยกันมีอะไรให้กินนะครับด้วยการดูแลในภาพกายภาพด้วยไม่ใช่เป็นเพียงแค่ต้อนรับสวัสดีมานั่งเฉยๆแล้วกลับบ้านนะครับ ต่อมาเนี่ยยังรวมไปถึงนะครับใน1เปโตรบทที่4ข้อที่9นะครับท่านทั้งหลายจงต้อนรับเลี้ยงดูกันและกันโดยไม่บ่น นะครับพระคัมภีร์บอกว่าต้อนรับกันและกันนะครับคำว่าต้อนรับเลี้ยงดูมาจากคำว่า ฟิโลเซนอสแปลว่าการใจกว้างขวางมีการต้อนรับนะครับเป็นภาพกายภาพคือต้อนรับเลี้ยงดูด้วยนะครับไม่ใช่เป็นเช่นเวลา มีแขกมาจากต่างประเทศนะครับหรือใครมาเยี่ยมเนี่ยผมจะพยายามหาทางพาเขาไปทานข้าวสักมื้อนะครับไม่ใช่เพียงแค่สวัสดีทักกันยินดีนะที่มาแต่ว่าพาเขาไปรับประทานอาหารด้วยเพื่อจะแสดงว่าเราต้อนรับแล้วก็อยากยินดีมากซึ่งผมอาจจะมีเวลาไม่มากแต่ผมพยายามนะครับที่จะทำ อาจจะตกหล่นไปบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าเวลาค่อนข้างน้อยมากนะครับ ผม เดินทางไปซัวเถานะครับจังหวัด ที่คุณพ่อคุณแม่นะครับพาป๊าป๊าไป ทำธุระนะครับแล้วก็ไปเป็นเพื่อนท่านนะครับดูแลท่านผมตอนไปถึงเนี่ยผมก็รู้จักกาแฟยี่ห้อหนึ่งที่ดังมากๆที่ ซัวเถาจุจีนเลยนะครับชื่อ Luckin Coffee นะครับเป็นรูปกวางหัว โลโก้น้ำเงินน้ำเงินเนี่ยนะครับผมก็เลยเดินเข้าไปจะไปสั่งเพราะว่าผมได้ยินว่าโอ้มันทันสมัยมากใช้แอปพลิเคชันสั่งนะครับแล้วมันต้องสั่งผ่านโปรแกรมที่ชื่อ WeChat นะครับภาษาจีนผมอ่านได้เป็นศูนย์นี่นะครับ ผมก็พยายามสั่งพยายามกดตามคำแนะนำของเขาแต่ผมก็สั่งไม่ได้เลยนะครับ สั่งไปสั่งมาก็ คนขายสงสารผมมากเลยนะครับเขาก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวผมให้กาแฟคุณฟรีเลยแก้วหนึ่งนะครับโอ้ผมเกรงใจเขามากเลยบอกว่าเดี๋ยวผมจ่ายเป็นเงินสดได้ไหมนะครับเขาบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอา ผมอยากให้คุณอะไรอย่างนี้นะครับผมก็บอกผมเป็นคนไทยคนจีนเชื้อสายซัวเถามาจากเมืองไทยอะไรอย่างนี้นะครับ พี่น้องรู้ไหมครับว่าผมประทับใจมากเลยแล้วก็ ผมรู้สึกว่ามันเป็นการต้อนรับที่ผมรู้สึกประทับใจแล้วก็ทำไมเขาต้องมาจ่ายเงินให้ผมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีโอกาสได้พัฒนาเรื่องของการต้อนรับอย่างดีเลิศนี่นะครับมันจะทำให้เกิดความประทับใจลงไปในใจของคนจริงๆนะครับ ก็อยากให้ที่คริสตจักรนะครับปรับผมอาจจะคิดว่าเราจะควรจะต้องมี welcome drink นะเราควรจะต้องมีอาหารพิเศษที่เราเตรียมไว้ให้สำหรับผู้แขกที่มาใหม่จริงๆ VIP จริงๆเลยนะครับต้อนรับนะครับ นะครับรวมถึงอัธยาศัยที่ดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการต้อนรับขยายความไปถึงเรื่องของการจ่ายราคาเพื่อต้อนรับด้วยไม่ใช่เพียงแค่ต้อนรับธรรมดานะครับ ต่อมานะครับพระคัมภีร์เนี่ยยัง ให้ข้อสังเกตอันนึงว่าสิ่งที่เราไม่ควรพลาดคือการต้อนรับคนอย่างไม่ยุติธรรมนะครับพระคัมภีร์เนี่ยบอกว่าการที่เราต้อนรับบางคนที่ดูมั่งมีหรือร่ำรวยนี่นะครับเป็นพิเศษกว่าคนยากจนเนี่ยพระคัมภีร์ใช้คำว่าเป็นการวินิจฉัยด้วยใจชั่วนะครับ ในพระธรรมยากอบบทที่2ข้อที่1ข้อที่2นะครับไปเรื่อยๆนะครับอ่านว่าพี่น้องทั้งหลายของข้าพเจ้าการเชื่อในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะครับผู้ทรงสง่าราศีนั้นอย่าให้ด้วยการเลือกหน้าคนอย่าเลือกหน้าคนแต่แน่นอนคนรวยก็ต้องปฏิบัติกับเขาอย่างดีด้วยนะครับไม่ใช่เลือก เพราะว่าคนที่คนหนึ่งสวมแหวนทองและแต่งตัวด้วยเครื่องแต่งกายอย่างดี เข้ามาในห้องประชุมของท่านจะแล้วมีคนจนหนึ่งแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าซอมซ่อเข้ามาด้วย และท่านสนใจคนที่สวมใส่เครื่องแต่งกายอย่างดีและกล่าวว่าเชิญท่านนั่งที่นี่อันดีเถิด และพูดคนจนว่าแกจงยืนอยู่ที่นั่นจงนั่งแทบเท้าของเราเถิดนะครับท่านไม่ได้ลำเอียงและเป็นผู้วินิจฉัยด้วยใจชั่วหรือนะครับ พี่น้องหลายครั้งนะครับเราจะต้อนรับคนที่ หน้าตาดูไม่ได้เป็นนักธุรกิจนะครับดูแต่งตัวไม่รวยเข้ามาในโบสถ์เราดูแลเขาไม่ดีเลยนะครับหรือว่า เราไปดูคนดูท่าทางเป็นคนมีอันจะกินเราก็ดูแลเขาดีหน่อยพี่น้อง พระคัมภีร์บอกว่าเป็นการวินิจฉัยด้วยใจชั่วนะครับใจชั่วเลยนะครับแรงมากเลยนะครับ พระคัมภีร์บอกเราอย่าเลือกปฏิบัตินะครับยังต่อมาอีกนะครับในข้อที่5พี่น้องที่รักของข้าพเจ้าพระเจ้าทรงเลือกคนยากจนในโลกให้เป็นคนที่มั่งมีในความเชื่อและเป็นทายาทแห่งอาณาจักรนะครับซึ่งพระองค์ทรงสัญญาไว้แก่ผู้ที่รักพระองค์ไม่ใช่หรือนะครับ และท่านทั้งหลายได้ดูถูกคนจนไม่ใช่คนมั่งมีหรือที่กดขี่และลากตัวท่านเข้าไปในขึ้นศาลไม่ใช่เขาเหล่านั้นหรือที่สบประมาทพระนามอันประเสริฐซึ่งใช้เรียกท่าน นะครับพระคัมภีร์บอกว่าหลายครั้งนะครับอย่ามีใจที่วินิจฉัยชั่วนะครับ เพราะฉะนั้นหลายครั้งเนี่ยสิ่งที่คริสเตียนหรือคริสตจักรผิดพลาดก็คือการต้อนรับอย่างไม่เท่าเทียมกันนะครับเราอย่าไปต้อนรับหรือว่าบางทีชอบมีความคิดที่ผมไปยินเวลามีทำพันธกิจนะครับบอกคนนี้มีหน่วยก้านดีพี่น้องไม่มีหรอกครับมีแต่คนที่ พระเจ้าเรียกนะครับเราต้องรับต้อนรับทุกคนอย่างเท่าเทียมกันจริงๆนะครับ ต่อมานะครับพระคัมภีร์ยังให้มุมมองอีกบอกว่าเราควรจะต้อนรับเท่าเทียมกันเพราะการต้อนรับคนรวยมากกว่าคนจน ลึกๆเราต้องการผลตอบแทนบางอย่างจากคนนั้นหรือเปล่านะครับในลูกาบทที่14ข้อที่12ฝ่ายพระองค์ตรัสกับคนที่เชิญพระองค์ว่าเมื่อทำการเลี้ยง จะกลายเป็นกลางวันหรือกลางเย็นก็ตามอย่าเชิญเฉพาะเหล่ามิตรสหายพี่น้องอย่าต้อนรับเฉพาะคนที่เป็นมิตรสหายท่านอย่าต้อนรับเฉพาะคนในกลุ่มแคร์อย่าต้อนรับคนที่ท่านสนิทเท่านั้นนะครับหรือพี่น้องหรือญาติหรือเพื่อนที่มั่งมีเกลือกว่าเขาจะเชิญท่านแล้วท่านจะได้รับการตอบแทนโปรแกรมหลังเลิกโบสถ์นี่นะครับหลายครั้งควรจะเป็นภาคปฏิบัติที่เราควรจะเชิญคนบางคนที่เพิ่งเข้ามาหรืออาจจะมาสักช่วงหนึ่งแล้ว 2-5 ครั้งชวนเขาไปใช้เวลาด้วยกันเมื่อท่านมีงานเลี้ยงกลางเย็นอะไรนะครับไม่ควรจะเชิญเฉพาะเพื่อนมิตรสหายนะครับเพราะเมื่อท่านทำการเลี้ยงจงเชิญคนจนคนพิการคนง่อยคนตาบอดและท่านจะเป็นสุขเพราะเขาไม่มีอะไรตอบแทนท่านนะครับด้วยว่าท่านได้รับตอบแทนเมื่อท่านเป็นคนชอบธรรมและฟื้นขึ้นมาจากความตายแล้วนะครับผมอยากหนุนใจว่าอยากให้ท่านเนี่ยเป็นคนที่ต้อนรับนะครับแล้วก็คนที่ไม่มีอะไรตอบแทนท่านนะครับคนที่เขาอาจจะมีสถานะการเงินต่ำกว่าท่าน หรือว่าดูแล้วก็น่าจะให้อะไรท่านคืนไม่ได้นะครับมีการให้เขาเลี้ยงดูเขาเนี่ยนะครับพระเจ้าจะทรงโปรด อวยพรท่านนะครับ ผมเคยอยู่ในคริสตจักรหนึ่งนะครับแล้วก็มีปัญหาในที่ประชุมก็คือว่า หลัง มันเป็นการกินอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะครับพอตอนกลางวันเนี่ยเขาก็ทำอาหารเลี้ยงนะครับคนแรกๆเนี่ยตักเยอะมากเลยนะครับตักแบบโอ้โหพูนจานเป็นกับข้าวเหลือเลยนะครับแล้วพอสุดท้ายเนี่ยทีมงานที่รับใช้เนี่ยมากินช้ากว่าใช่ไหมก็ไม่มีอาหารกินนะครับแล้วผมก็เลยเสนอว่าเราตักเป็นข้าวกล่องเลยไหมนะครับในที่ประชุมนะครับศิษยาภิบาลก็มีใจเมตตามากนะครับแล้วก็บอกว่าไม่อย่าเลยนะครับเพราะว่าคนบางคนเนี่ยเขาไม่ได้กินข้าวมาทั้งวันนะมันมาทั้งสัปดาห์ดีๆเนี่ยนะครับเขามาที่โบสถ์เนี่ยเขาก็อาจจะได้กินเต็มๆอะไรดีๆบ้างนะครับผมเนี่ยกลับใจไม่ทันเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นใจเมตตานะครับเป็นใจที่เราควรจะมีในเรื่องของการต้อนรับขับสู้คนจริงๆนะครับพี่น้องพระวจนะพระเจ้าตอนนี้นะครับสอนให้เราเห็นถึงการต้อนรับที่เลยไปถึงการต้อนรับ อย่าง ทางกายภาพ ทั้งอาหารเครื่องดื่มและด้านต่างๆเนี่ยนะครับยังรวมไปถึงการที่เรา ต้อนรับอย่างไม่เขาเรียกว่าอะไรนะครับไม่วินิจฉัยชั่วนะครับต้อนรับคนมั่งมี มากกว่าคนยากจนนะครับ ผมอยากบอกว่าการต้อนรับที่ดีเป็นเหมือนตราประทับลงไปในใจคนนะครับที่จะไม่มีวันลืม นะครับต้อนรับอย่างดีที่สุดนะครับต้อนรับโดยการจ่ายราคา นะครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้นะครับจะทำให้เกิดความประทับใจจริงๆนะครับ มีครั้งหนึ่งนะครับผมมี บ้านผมเนี่ยใช้รถ Honda นะครับแล้วก็ มีศูนย์ Honda ที่หนึ่งนะครับที่ผมไปใช้บริการเนี่ยเขาจะต้อนรับแขกโดยการไอติมบอลนะครับมีไอติมบอลเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะไอติมบอลนี่ก็คือว่า ซื้อมาเป็นตู้เลยนะฮะวางไว้ใน ที่ต้อนรับนะครับ แล้วก็ พอไปผมชอบไปที่นี่มากเลยนะครับ ไปปุ๊บเนี่ยผมก็ไปหยิบไอติมมากินนะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าเขาต้อนรับเราดีมากเลยนะครับ แล้วผมก็ไม่คิดจะไปที่อื่นเลยนะฮะเพราะว่าที่นี่แจกไอติมบอลฟรีนะครับ ไม่รู้สาขาจะไม่บอกนะฮะเดี๋ยวเขาท่านไปเอาไอติมเขานะครับ ก็ ล้อเล่นนะฮะก็ผมก็อยากบอกว่าจริงๆเนี่ยเรื่องสำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือว่าเรื่องของใจแห่งการต้อนรับ ใจแห่งการที่เราจะมีโอกาสได้ ต้อนรับคนโดยการจ่ายราคา โดยการดูแลทางกายภาพ ดูแลต่างๆ อย่างเต็มที่นะครับ ผมคิดว่าที่กรุงเทพก็คงต้องเพิ่มเวลมากขึ้นกว่านี้นะครับ อาจจะพิเศษ มากหรือว่ามีอาหารพิเศษ หรือว่ามีอะไรที่อาจจะพิเศษมากๆนะครับ ไว้ให้กับ แขกที่มาเยี่ยมเยียนเราจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าเราใช้หลักการพระคัมภีร์เนี่ยในการทำคริสตจักรนะครับ นี่ก็คือหลักการอันนึงนะครับในการทำคริสตจักรสำคัญคือน้ำใสใจจริง เรื่องของการที่เรามีใจเหมือนคนปาทานนี่นะครับ ไม่ใช่เป็นแค่ทฤษฎีหรือสิ่งที่เราต้องทำเพื่อเพิ่มตัวเลขนะครับ เราจะเพิ่มตัวเลขไปทำไมนะครับ ไม่มีความสำคัญเราต้องการบำเหน็จบนสวรรค์แล้วเราต้องการเป็นที่พอพระทัยต้องการให้คริสตจักรเกิดผล พี่น้องรู้ไหมว่าการที่เราต้อนรับคนเป็นอย่างดีนี่นะครับ เป็นปัจจัยสำคัญมากๆเลยที่ทำให้คริสตจักรโต นะครับทำให้คริสตจักรเนี่ยถูก คนยังกลับมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นคนประทับใจการต้อนรับของท่านเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ ในการที่ท่านจะบางคนก็ถามว่าอ้าวเราต้องมีเทคนิคอะไรในการตาม ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่านะครับ มันก็คือใจที่เรารักเขาแล้วก็รู้สึกเห็นคุณค่าเขา รู้สึกว่า เขาเป็นคนสำคัญที่มีโอกาสได้มาและมีโอกาสต้อนรับเขาเป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า หลักการหรือการ training เท่านั้นมันก็คงจบไปง่ายๆนะครับ ก็คงไม่มีการสานต่อเพราะว่าเราทำตาม procedure แล้ว แต่ถ้ามันมาจากใจนี่นะครับ มันดีกว่ามากๆเลยนะครับ คนไทยสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีกะลามะพร้าวไว้หน้าบ้านนะครับ ใครจะมาก็ตักน้ำกินได้เลยนะครับ เคย คุยกับคนประเทศหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าเขามาอยู่เมืองไทยเขาไม่อยากกลับเลยนะครับ หรือว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้คนมาประเทศไทยเยอะ เขาบอกว่าคนไทยมีน้ำใจ มากๆนะครับ มีน้ำใจ ยิ้มแย้มนี่นะครับ แล้วก็อยากไม่อยากมา เขาบอกว่าเขาไม่กลับไปประเทศอีกประเทศหนึ่งที่ ค่าครองชีพก็อาจจะถูกกว่านะครับ มีสิ่งแวดล้อมอะไรที่น่าสนใจหลายอย่าง เขาบอกว่าคนที่นู่นไม่มีน้ำใจเลยไปแล้วก็มันรู้สึกอึดอัดนะครับ ผมเคยไปประเทศหนึ่งที่สวยมากๆเลยนะครับ ในประเทศต่างประเทศนี่นะครับ ผมไม่รู้สึกอยากกลับไปอีกเลยนะครับ ผมยืนที่เส้นเลยมาหน่อยเขาก็ชี้บอกคุณกลับไปยืนเส้นนั้น คุณยังไม่ถึงคิวนี่นะครับ ผมดึงผมงอกให้ ภรรยาผมเล่นๆนี่นะครับ เล่นกันอยู่ เขาก็เดินเข้ามาว่าผมเลยอย่างแรงเลยบอกว่าทำไมทำอย่างนี้มันสกปรก นะเขาอุตส่าห์เช็ดอยู่นะครับ ผมว่ามันเกินไปนิดนึง แล้วก็ไปซื้อไอศครีมแบบ เทคเอาท์นะครับ พอนั่งโต๊ะนิดนึงเขาก็ไล่นี่นะครับ พี่น้องเรื่องบางทีนะครับโอ้โหการนมัสการยอดเยี่ยมเทศนาสุดยอด แต่ไม่มีใครอยากกลับมาโบสถ์เลยเพราะว่าไงครับโอ้โหกลับมาทุกคนสนใจแต่พระเจ้าอย่างเดียวนะครับนั่งนมัสการไม่มีใครสนใจคนมาใหม่เลยไม่มีใครเข้าไปทักเขาเลยไม่มีใครเข้าไปพูดคุยเขาเลยพี่น้องมันเป็นศาสนานะครับแล้วก็ขาดสิ่งที่พระคัมภีร์อยากให้เราทำและเกิดขึ้นก็คือเรื่องของการพยายามต้อนรับคนอย่างดีที่สุดนะครับพี่น้องรู้ไหมว่าเรื่องเล็กๆแค่นี้นะครับเวลาท่านเอาไปเปลี่ยนเนี่ยผมเชื่อว่าคริสตจักรเติบโตมากๆแล้วก็ สิ่งที่สำคัญก็คือว่ามัน เป็นหลักการพระคัมภีร์นะครับเนี่ยผมก็มีโอกาสได้สอนพระวจนะนะครับก็ระเบิดการรับใช้เนาะนะครับเอาไปใช้ด้วยนะครับพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ